ไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตตมวารถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 10:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตตมวาร7 วันถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรโดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานสงฆ์ เมื่อพระสงฆ์30 รูปที่สวดพระพุทธมนต์แต่วันก่อนถวายพรพระจบ ทรงประเคนภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์พระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จแล้วทรงทอดผ้าไตร30 ไตรพระสงฆ์ทั้งนั้นสดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นเจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์11 รูปในจำนวน 93 รูปเท่าพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขึ้นนั่งยังอาสน์สงฆ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตร11 ไตร3 เที่ยวพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงทอดผ้าไตรจนครบ 93 ไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปยังหน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมที่ตั้งอยู่ด้านตะวันออกและด้านตะวันตกณมุขเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมทรงคม โดยเป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคารามวรวิหาร4 รูปและวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร4 รูป ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือเนื่องในโอกาสพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตตมวาร7 วันถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสนี้ด้วย ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 19:02 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเฝ้ารับเสด็จ สำหรับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพนั้นมีบทสวดที่มีทำนองเป็นเอกลักษณ์ผลัดเปลี่ยนกันในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นพระสงฆ์จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารในบทนมัสการทำนองเลื่อนซึ่งเป็นการสวดที่เอื้อนเสียงสวดยาวต่อเนื่องกันตลอดทั้งบทไม่เน้นความชัดเจนของคำสวดบางครั้งเรียกกะเลื่อนหรือกะเคลื่อนและพระสงฆ์จากวัดราชสิทธารามราชวรวิหารในบทสวดพระอภิธรรม7คัมภีร์ในทำนองกะซึ่งเป็นทำนองสวดที่มีลักษณะลงตัวชัดเจนและเอื้อนเสียงมีจังหวะหยุดเป็นวรรค ซึ่งมี2ลักษณะคือกะเปิดมีการสวดเน้นการออกเสียงคำสวดชัดเจนและกะปิดเป็นการสวดเอื้อนเสียงยาวต่อเนื่องกันตลอดทั้งบท สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นประธานคณะกรรมการตัดสินการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมรอบตัดสินระดับประเทศ วันนี้เวลา 13:22 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปชั้น 7 ศูนย์การค้าไอคอนสยามทอดพระเนตรนิทรรศการผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์แสดงผลงานการประกวดผ้าลายพระราชทานและงานหัตถกรรม 4 ภาคหลากหลายทั้งรูปแบบลวดลายและสีสันตามเอกลักษณ์ในแต่ละถิ่น ได้พระราชทานแบบลายผ้าผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ประเภทผ้ามัดหมี่ประเภทผ้ายกจกขิดแปรวาและประเภทผ้าบาติกลายที่ 1 และลายที่ 2 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ทรงออกแบบเนื่องในโอกาสที่ทรงได้รับการถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบพัตราภรณ์ประจำปีการศึกษา 2566 จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทรงค้นคว้าลวดลายที่ปรากฏในศิลปกรรมไทยและผืนผ้าโบราณจากบทบันทึกทางประวัติศาสตร์สะท้อนวิถีชีวิตวัฒนธรรมและธรรมชาติของไทยทรงนำมาออกแบบต่อยอดให้โครงสร้างลวดลายมีความร่วมสมัยเป็นสากล สื่อถึงเอกลักษณ์ของชาติไทยและให้ช่างทอผ้าและช่างหัตถกรรมไทยนำไปถักทอผืนผ้าและสร้างสรรค์งานผสมผสานกับลวดลายโบราณในทุกภูมิภาคเป็นการฟื้นฟูภูมิปัญญาแห่งอดีตยกระดับมาตรฐานและการสร้างสรรค์ตามความคิดสร้างสรรค์ของศิลปิน จากนั้นทรงเป็นประธานคณะกรรมการตัดสินการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมรอบตัดสินระดับประเทศซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยดำเนินโครงการจัดการประกวดผลงานเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเรื่องการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยและพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายสิ่งทอและการอนุรักษ์ผ้าไทยให้เป็นที่ประจักษ์ มีเทคโนโลยีสมัยใหม่พัฒนาต่อยอดสร้างรายได้เพิ่มให้กับชุมชนและเป็นที่แพร่หลายในกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป มีคณะกรรมการกิตติมศักดิ์และคณะทำงานโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกจากกระทรวงมหาดไทยผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยและด้านสีธรรมชาติรวมทั้งดีไซเนอร์ชั้นนำระดับประเทศร่วมเป็นกรรมการ กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายช่างทอผ้าและช่างหัตถกรรมทั่วประเทศส่งผลงานเข้าประกวด แบ่งเป็นผ้า 14 ประเภทรวม 8,336 ผืนและงานหัตถกรรม 567 ชิ้น โดยรอบตัดสินระดับประเทศมีผ้า 54 ผืนและงานหัตถกรรม 5 ชิ้นผ่านเข้ารอบคัดเลือกผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ประเภทผ้ายกจกขิดแพรวาประกอบด้วยลายดอกพุตานลายมยุรสิริลายขอเฟื่องอุบะและลายขอเจ้าฟ้า 2568 ประเภทผ้ามัดหมี่ประกอบด้วยลายดอกพุตานลายเฟื่องอุบะและลายขอเจ้าฟ้า 2568 ประเภทผ้าบาติกลายที่ 1 ประกอบด้วยลายดอกพุตานลายหัวใจดอกพุตานลายมยุรสิริลายม้าและลายขอเจ้าฟ้า 2568 ส่วนประเภทผ้าบาติกลายที่ 2 ประกอบด้วยลายดอกพุตานลายหัวใจดอกพุตานลายช่อดอกพุตานลายมยุรสิริลายม้าและลายขอเจ้าฟ้า 2568 แต่ละลวดลายต่างมีความหมายเช่นลายดอกพุตานสื่อความรุ่งเรืองความงดงามของศิลปะและวัฒนธรรมไทยลายเฟื่องอุบะสื่อความอุดมสมบูรณ์และความเป็นสิริมงคล โอกาสนี้มีพระดำรัสแก่ช่างทอผ้าและงานหัตถกรรม
ขอให้ทุกคนทำงานนี้ต่อไปให้นึกว่า รากฐานและจุดกำเนิดนั้นมาจากสมเด็จพระพันปี สมเด็จพระพันปีคือองค์ที่สร้าง อาชีพให้แก่วงการ หัตถศิลป์ผ้าไทย แม้กระทั่งศูนย์ศิลปาชีพหรือศิลปาชีพสถาบันศิริกิติ์หน้าที่แห่งนี้ท่านรักของท่านและท่าน ไม่อยากทิ้งมันเพราะฉะนั้นพวกเราเป็นพวกคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าคนรุ่นกลาง ก็ต้อง ทำมันต่อไปแล้วก็ทำยังไงให้มัน ไม่อยู่กับที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลาวันนี้เป็นวันที่ พิเศษมากแล้วท่านหญิงคิดว่าท่านก็คงภูมิพระทัยแล้วก็สนุกไปกับ การแข่งขันในวันนี้เพราะว่า ท่านยัง โปรดงานรื่นเริงแบบนี้งานสนุกงานแข่งผ้าแบบนี้นะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาพระราชทานผ้าพระกฐินประจำ